อุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นทางของเรา มีพระราชาองค์หนึ่งได้แอบวางก้อนหินไว้ที่บนถนน แล้วเขาก็หลบไปแอบดูว่าใครจะย้ายมันออกไปบ้าง มีพ่อค้าและข้าราชบริพารก็ได้ดูรอบๆแต่ไม่ทำอะไร ผู้คนต่างพากันกร่นด่าว่าทำไมพระราชาไม่มาทำให้ถนนสัญจรไปมาได้ตามปกติ แต่คนที่บ่นก็ไม่ได้มาช่วยย้ายหินออกไป ต่อมามีชาวสวนคนหนึ่งแบกผักมาเต็มหลัง ผ่านมาเจอก้อนหิน เขาวางสัมภาระไว้ข้างๆ และเข้าไปเข็นก้อนหินออกจากเส้นทาง ปรากฏว่ามีถุงเงินวางอยู่ใต้ก้อนหิน เมื่อเขาเปิดออกจึงพบว่ามีเหรียญทองจำนวนมาก และจดหมายจากพระราชาอยู่ในถุงนั้น ในจดหมายเขียนว่า ทองพวกนี้มีไว้ให้สำหรับผู้ที่ย้ายหินออกจากถนน ข้อคิด อุปสรรคทุกอย่างที่เจอในชีวิต ล้วนเป็นโอกาสให้เราได้ลองแก้ไขมัน สำหรับคนขี้เกียจก็จะได้แต่บ่น ไม่มีทางที่จะมีหัวใจแห่งความเอื้ออาทร และพบเจอสิ่งดีๆที่จะผ่านเข้ามา